สวัสดีครับ <coughs> วันนี้พาชมลูกหมูมาใหม่เพิ่งซื้อมา ใหม่ นะครับ เป็นหมูตกเกตอีกเช่นเดิม ก็แข็งแรง ดีพอสมควร มาใหม่ๆก็มันก็ยังตกใจอยู่ยังไม่ทัน คุ้น แต่เดินเข้ามาก็ แตกเกลียวเลย ก็พอได้อยู่ แข็งแรงพอได้อยู่ ก็ประมาณสัก6 โลนี่ได้ประมาณ 6-7 โลนะครับ ซื้อมาก็ราคาพอสมควรอยู่ ซื้อมาณวันที่ 28 ธันวาคม 2565 ก็ ราคาตัวละ 2,300 นะครับ เป็นหมูตกเกรดอีกเช่นเดิม ช่วงนี้ก็เอามาอนุบาลยังอยู่ในช่วงอนุบาลอยู่ ก็กินอาหาร เก่งพอสมควรกินทุกตัวนะครับ ถ้าเอามาแล้วตัวไหนเดินหน้างงๆเวลาให้อาหารเทครั้งแรกนี่ ไม่ค่อยอยากจะกินนะ ตัวนั้นก็เริ่มมีอาการแต่อันนี้มาปกติหมด ช่วงนี้ลูกหมูก็ราคาอยู่คงเดิมปกติ แต่ราคาหมูขุน หมูเนื้อ ลดลงยังไม่ขึ้นเลย แต่ราคาลูกหมูอยู่ปกติ <laughs> นั่นไอ แต่ไองี้เดี๋ยวก็ สักวัน เพราะลูกหมูเพิ่งเอามาใหม่เดี๋ยว วันหนึ่งหรือ2 วันนึงก็จะ จัดยาฉีดให้ ตอนนี้ เอามาก็เวลาให้อาหารก็เริ่มดูอาการ ตัวไหนไอตัวไหนซึม ก็ เอามาใหม่ก็เลย ถ่ายคลิปวิดีโอให้ ได้ชมกัน นะครับ